สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพูดถึงหนังสือราชการในหนังสือประเภทที่สี่นะครับก็คือหนังสือสั่งการนะครับหนังสือสั่งการก็ในระเบียบสารบรรณก็กำหนดไว้ทั้งหมดสามชนิดนะครับได้แก่คำสั่งระเบียบแล้วก็ข้อบังคับนะครับ ในส่วนของคำสั่งนะครับก็คือบรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายซึ่งคำสั่งก็มีแบบฟอร์มอยู่ท้ายระเบียบสารบรรณนะครับหลักๆก็คำสั่งก็จะใช้เป็นหนังสือตราครุฑนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครเองเนี่ยคำสั่งส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็จะมีอยู่สามระดับนะครับก็คือคำสั่งกรุงเทพมหานครก็ที่ออกโดยท่านผู้ว่าหรือท่านปลัดนะครับคำสั่งของหน่วยงานก็ออกโดยหัวหน้าหน่วยงานแล้วก็คำสั่งของส่วนราชการนะครับก็จะเป็นคำสั่งที่ เป็นฝ่ายต่างๆหรือว่าส่วนราชการต่างๆในสำนักนะครับแล้วก็จะมีคำสั่งอีกรูปแบบหนึ่งก็คือคำสั่งของคณะกรรมการ นะครับหรือคณะทำงานต่างๆในรูปแบบของคำสั่งนะครับก็จะเป็นหนังสือครุฑแล้วก็ขึ้นต้นด้วยคำสั่งนะครับคำสั่งระดับไหนของใครก็ใส่ชื่อไปนะครับแล้วก็ตามด้วยที่ก็คือเลขที่คำสั่งนะครับแล้วก็เรื่องนะครับแต่ว่าในส่วนที่เป็นข้อสังเกตก็คือคำสั่งที่เป็นเรื่องของการตั้งคณะกรรมการน่ะในชื่อเรื่องก็ขอให้คณะชื่อคณะกรรมการก็ตรงกับในเนื้อเรื่องนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นข้อความส่วนใหญ่ก็จะขึ้นด้วยเหตุผลของการออกคำสั่งแล้วก็ต่อด้วยฐานอำนาจในการออกคำสั่งนะครับแล้วก็เป็นเนื้อความ ด้านล่างของคำสั่งก็จะเป็น ทางนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับให้มีผลเมื่อไหร่ แล้วก็สั่งณวันที่เท่าไหร่แล้วก็ลงชื่อผู้ลงนามในคำสั่งนะครับ ในส่วนของระเบียบนะครับก็จะมีแบบฟอร์มอยู่ท้ายระเบียบเช่นเดียวกัน ระเบียบก็คือข้อความต่างๆที่ผู้มีอำนาจเนี่ยได้วางไว้โดยอาศัยอำนาจของกฎหมาย นะครับ แล้วก็ ตัวระเบียบเองนะครับก็เป็นตาครุฑเหมือนกันนะครับก็มีแบบฟอร์มอยู่ท้าย ระเบียบเช่นกันนะครับระเบียบโดยแบบฟอร์มแล้วเนี่ยก็เริ่มจากชื่อระเบียบนะครับแล้วก็ ระเบียบอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นระเบียบกรุงเทพมหานครแล้วก็ว่าด้วยชื่อเรื่องของระเบียบนะครับในกรณีที่เป็นฉบับที่สอง สาม สี่ขึ้นไปนะครับก็วงเล็บฉบับที่นะครับแล้วก็พศ นะครับข้อความของระเบียบก็จะอ้างจากเหตุผลของการออกระเบียบนะครับแล้วก็ข้อแรกก็จะใช้ว่าระเบียบนี้ชื่อระเบียบอะไรข้อที่สองก็คือระเบียบให้ใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่หลังจากนั้นก็จะเป็นรายละเอียดของระเบียบตามข้อต่างๆนะครับด้านท้ายของระเบียบก็จะเป็นเรื่องของการลงประกาศณวันที่ของระเบียบนะครับสุดท้ายก็จะเป็นผู้ลงนามในการออกระเบียบนะครับ ประเภทสุดท้ายก็คือข้อบังคับนะครับ ข้อบังคับก็คือข้อบังคับที่ผู้มีอำนาจเนี่ยอาศัยกฎหมายในการออกข้อบังคับ ดังนั้นให้ดำเนินการนะครับ ก็ใช้กระดาษตราครุฑเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่ท้ายระเบียบนะครับ ข้อบังคับก็ เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนต้นก็จะเป็นชื่อของข้อบังคับ แล้วก็ตามด้วยเรื่องนะครับ แล้วก็ฉบับที่ สุดท้าย ในส่วนขั้นต้นก็คือพศของการออกนะครับ ใน ในส่วนกลางของข้อบังคับก็จะคล้ายๆกับระเบียบก็คือข้อแรกก็จะใช้ว่า ก่อนที่จะอ้างเหตุผลต่างๆ แล้วก็ข้อแรกก็จะเป็นข้อบังคับว่าชื่อข้อบังคับอะไรนะครับ ข้อที่สองก็ข้อบังคับให้มีผลตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ส่วนสุดท้ายของข้อบังคับ ก็จะเป็นเรื่องของการลงประกาศณวันที่ของข้อบังคับนะครับ สุดท้ายก็ลง นามโดยผู้ที่มีอำนาจในการลงนามในข้อบังคับนั้นๆนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นหนังสือสั่งการก็คือหนังสือราชการประเภทที่สี่ครับ ขอบคุณครับ